สวัสดีครับเพื่อนจะมาพูดถึงคน สองกลุ่มสองลักษณะครับ กลุ่มแรกคือกลุ่มที่กลุ่มเยอะแยะ กับกลุ่มที่สองคือกลุ่มเฉยแฉะครับ มีข้อดีข้อเสียยังไงครับ กลุ่มแรกกลุ่มเยอะแยะคือกลุ่มที่คนแบบผม คนที่ ชอบเอ่อเรียกว่าพลังงานเยอะตอนที่ก่อนป่วยเนี่ย ทำงานเยอะ คิดเยอะอย่างโน้นอย่างนี้คิดเยอะเป็นห่วงคนทุกอย่างอย่างโน้นนี้ เรียกว่าคนเยอะแยะ ครับ ก็เลยทำให้มีปัญหาเรื่องของการที่เรานั้น เก็บความเครียดมากมาย ทำงานใช้งานต่างๆที่ทำเป็นโรคนี้ครับ กลุ่มที่สองครับคนเฉยแฉะ คนที่ ไม่สนใจอะไรเลย ในนี้พวกนี้ครับก็ก็มีอยู่ในสังคมมากมายครับ ให้เราเนี่ยดูว่าเราเป็นคนกลุ่มไหนครับ เฉยแฉะก็ไม่ดีนะครับคือไม่เอาอะไรเลยไม่เคยคิดอะไรไม่เคยวางแผนอะไรเลยก็จนเกินไป ผมได้จะบอกว่า คนที่เราควรเป็นที่สุดเนี่ยไม่ใช่คนทั้งเฉยแฉะแต่ว่าเยอะแยะ บางที่กลางๆสบายๆ มีทั้งช่วงเวลาที่อาจจะ เยอะแยะบ้างช่วงเวลาที่เฉยๆบ้างครับนี่คือ ทางสายกลางที่ทำเรานั้น มีความสุขมากสุดครับเนาะฝากนะครับเพื่อน ให้เพื่อนทุกคนดีขึ้นทุกวันนะครับเลยครับ